สร้างหอปิดเทอมใหญ่นะครับก่อสร้างหอพักนักเรียนหญิงนะครับก็เพิ่งจะมาแล้วเสร็จในตอนช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับที่อาคารด้านหน้าที่ท่านเห็นอยู่มีภาษาอาหรับเขียนอยู่นะครับมัสกันตอลิบาตนะครับนั่นก็เป็นอาคารที่มีผู้อุทิศให้นะครับเป็นจำนวนเงินสามล้านบาทเศษนะครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับก็คือห้องน้ำของนักเรียนชายนะครับหลังจากการบูรณะห้องน้ำอาคารหอพักนักเรียนหญิงเสร็จนะครับก็มีการปรารภจากนักเรียนชายว่า ห้องน้ำของนักเรียนหญิงนะครับก็อยู่ในตัวมีความสะดวกสบายทุกอย่างนะครับสวยงามเหมือนกับ แฟลตนะครับ
พิธีนะครับหลังจากนั้นแล้วท่านประธานพิธีจะเดินเข้าสู่ห้องรับรองนะครับท่านจะหยุดรับฟังคณะนาชีตสักครู่หนึ่งนะครับจากนั้นแล้วก็จะแนะนำบุคคลสำคัญและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับทางด้านไคโรประเทศอียิปต์ก็จะบรรยายพิเศษนะครับ นี่ก็คือกำหนดการคร่าวๆในค่ำคืนนี้นะครับที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดงานนะครับ
มาเลยมาเลยเข้ามาเลยไม่เป็นไร เข้าได้นี่ออกนี้เลย เชิญเชิญเชิญ เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ขณะนี้ ยังไม่มีนะครับโครงการที่สองนะครับเป็นโครงการซื้อที่ดินเพิ่มเติมเพื่อขยายพื้นที่อาณาเขตของโรงเรียนและจัดสร้างอาคารมัสยิดเพื่อใช้ประกอบขาดงบประมาณทั้งสองโครงการไม่ว่าจะเป็นหอพักให้เช่าก็ดีหรืออาคารมัสยิดนะครับเพื่อทำศาสนกิจประจำเวลานั้นก็คงยังต้องใช้งบประมาณอีกยี่สิบสองล้านนะครับก็เป็นโครงการมัสยิดแห่งนี้จัดงานบ่อยเหลือเกิน ปีหนึ่งอย่างน้อยๆสองครั้งครั้งน้อยนายวิสรุตละอองเงินนายสักรินนรินนายปิยพงศ์ มัสและนายตัสรีกินมาลัยนายธีรวัฒน์มะมูดีแล้วก็นายวิทยาพันโดยนะครับก็เป็นคณะนาชีตนะครับของสถาบันแห่งนี้เราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานโต๊ะจีนนะครับก็จะเห็นกลุ่มนี้นะครับแต่กลุ่มนี้ก็มีได้รับทุนไปไปนอกบ้างหรือเปล่า อินชาอัลลอฮ์ปีหน้า มีไปแล้วหลายคนนะครับชุดนี้ก็บอกว่ารอคิวนะครับ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
พร้อมนะครับอ้าว เชิญเลยครับ
أهلا وسهلا أهلا وسهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا وسهلا أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا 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 أهلا وسهلا.
ยินดีที่ได้มาร่วมงาน การกุศลของโรงเรียน ยินดีที่ได้มาร่วมงานการกุศลของโรงเรียน
ไม่แต่ให้เรียบร้อยก่อน
แน่นอน
شرفنا بك.
ขอบคุณมากครับ
السيد أسامة ياسين
หล่อมากเป็นดาราหนัง
تفضل
الشيوخ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นบุญคุณที่ท่านได้ดูแลนักเรียนไทยแล้วก็ให้ทุนที่จะเรียนในไทย
تايلاند بنشكر مصر في رعاية هذا الأديان والحكومة التايلاندية في حقوقهم سوية.
ก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านเป็นศาสนูปถัมภกหมายถึงว่าท่านเป็นเหมือนกับประธานของทุกๆศาสนาครับไทยที่นับถือทุกศาสนาเนี่ยให้ได้มีโอกาสที่จะทำพิธีมีโอกาสที่จะทำสิทธิอย่างเท่าเทียมกัน
المسلمين من الحقوق الدينية يستطيع أن يعمل الحقوق الدينية كل الأديان.
ก็ที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่เป็นคนมุสลิมเนี่ยได้มีความเจริญก้าวหน้าขนาดที่ถ้ารับราชการก็มีหลายท่านที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยก็มีเป็นผู้บัญชาการทหารบกก็มีครับ
المسلمون التايلانديين ولهم منصب كبير في الحكومة التايلاندية.
نشكر استقبالكم لوفد الرابطة العالمية لفنون الأزهر.
ขอบคุณที่ได้ให้การต้อนรับ ที่ แขกที่มาจากประเทศอียิปต์มาจากสมาคมนักเรียนที่จบจาก Azhar
ونبلغكم ونبلغ كل الشعب التايلاندي وبصفة خاصة أيضا المسلمين في تايلاند تحية فضيلة الإمام الأكبر
ครับ ขออภัยท่านพี่น้องผู้
دكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر.
มาที่เคารพนะครับ
ผมได้นำเอาความปรารถนาดีความ
ขอ ขอทุกท่านนะครับ ภาพนะครับนะครับขออนุญาตประเทศทั่วโลกนะครับ
หวังดีจาก อิหม่ามแกนอิหม่าม Azhar
และก็ขอให้ท่านเป็นของ
มายังประเทศไทยและก็
และก็ก่อสร้างนะครับ
ประชาชนชาวไทย
ที่ สนามบินสุวรรณนะครับ ขอให้ท่านไป
ونقدر
ขึ้นรถด้วยนะครับ
الحكومة التايلاندية
และ นะครับขอเชิญท่านด้วยความเคารพนะครับด้วย
ترسيخ
นะครับก็
المواطنة
บ้าน
والمساواة
มีพิธีแลกเปลี่ยนเวลาที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
بين كافة المواطنين ودعم الحريات الدينية بكافة الأديان.
ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้ความ
ครับ ผู้มีเกียรติที่เคารพครับขณะนี้ท่านประธานพิธีนะครับ
เสมอภาคความเท่าเทียมต่อทุกภาคส่วน
ผู้แทนนะครับ
ที่จะนับถือศาสนาของพื้นฐานรากฐานของอิสลามเช่นเดียวกัน
ท่านประธานพิธีนะครับ ผู้แทนพลเอกอุดมเดชสีสุนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง
والأزهر
กลาโหม
وهو أضخم جامعة في العالم، هو الذي حمل
และผู้บัญชาการทหาร เรือนะครับ ท่านผู้แทน
لواء الوسطية
ท่าน พลเอกแพทย์เฉลิม
والحضارة المسلمية
เฉลิมสุขนะครับเสนาธิการทหารบก
إلى العالم
และรอง
على مدى أكثر من عشرة أقران،
เลขาธิการกองอำนวยการอารักขาความมั่นคงภายในนะครับ
ซึ่ง มหาวิทยาลัย Azhar
ก็
ซึ่งถือได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนั้น
พิธีแล้วขณะนี้ ท่านกำลัง
ดำเนินนโยบายในรูปแบบของความเป็นกลาง
แลกเปลี่ยน ผู้แทนของ
ความเป็นกลางในทุกในทุกภาคส่วน
Azhar นะครับ เป็น นะครับดูแล
และ
นะครับ
จะถือได้ว่ามหาวิทยาลัย
ก็
Azhar นั้นเป็น
ในช่วงนี้
แหล่งที่ให้ความรู้
อีกสักครู่นะครับท่านก็
เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาในรูปแบบสายกลางศาสนาอิสลาม
จะ ทางด้านนั่งไปด้านหน้าเวทีนะครับ
ในรูปแบบสายกลาง
ก็สุภาพพิธีนะครับในค่ำคืนนี้
เส ร้อยมากกว่าพันปี
อัญเชิญพระมหาความมุนิวาขึ้นมาอัญเชิญโดยนายธีรวัฒน์มะคงยิ่งนะครับ
حتى أصبح ضميرا لكل المسلمين في العالم،
รองเลขาธิการดูแลพิธีในการ
จึงถือได้ว่าเป็นเป็นแกนหลักของมุสลิม
นะครับ
ทั่วโลกได้
ومعبرا عن حقائق الحضارة العالمية بالنسبة للحضارات الأخرى.
ซึ่งถือเป็นเป็นแหล่งอารยธรรมหนึ่งของโลกใบนี้เหมือนกับอารยธรรมอื่นๆ
وكما قالوا وبحق أن المسلمون لهم قبلة في العبادة في مكة المشرفة، وقبلتهم العلمية هي الأزهر الشريف.
ซึ่งมุสลิมนั้นถือว่าจุดศูนย์รวมของการทำศาสนกิจนั้นอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียอยู่ที่เมกกะแต่ก็สามารถที่จะพูดได้ว่าศูนย์รวมของวิชาศาสนาอิสลามนั้นอยู่ที่ Azhar
وبالتالي فإنه خط السلام والحوار بين الحضارات.
ซึ่งรูปแบบของ Azhar นั้นก็มีการเผยแพร่ทางสายกลาง ซึ่งนั่นคือหัวใจสำคัญ
والحضارة الإسلامية والحضارة البوذية هي حضارات شرقية تنبع من معين واحد.
ความเจริญ
فلنا توجها يقود فضيلة الإمام الأكبر بأن تحاول الرابطة باستغلال فروعها في مختلف أنحاء العالم في ترسيخ وسطية الإسلام من ناحية، ومن ناحية أخرى تفنيد ومواجهة الأفكار المتطرفة والأفكار الإرهابية.
เช่นเดียวกันสมาพันธ์ก็เป็นองค์กรระดับชาติซึ่งที่เผยแพร่ความแนวทางความเป็นกลางนะครับตามที่ Azhar ได้ดำเนินการและปฏิเสธในการที่จะเป็นผู้ที่ผู้ผู้ก่อการร้ายและปฏิเสธการก่อการร้ายในทุกรูปแบบ
وفي هذا الإطار فضلا عن بعض ممثلي الديانات مثل الديانة المسيحية وبعض ممثلين لديانات أخرى.
อยากจะเรียนว่าเราได้มีการจัดประชุมเกี่ยวกับเรื่อง
احنا بننتهز زيارتنا هنا ونطلب من سيادة اللواء دعم فرع الرابطة العالمية لخريج الأزهر.
قال إن هذا الأخ كده هيسافر إلى جنوب
เพื่อเพื่อจะไปเยี่ยมบรรดาศิษย์เก่าที่จบจากวิทยาลัย Azhar เนี่ย
لزيارة الطلاب الخريج في الأزهر.
ก็ท่านจะเห็นว่าจริงๆแล้วเราดูแลพวกนักศึกษาหรือว่าผู้ที่จบมาเนี่ยอย่างดี
فنحن نراعيهم رعاية تامة.
คือปัญหาที่ที่ที่ผู้ที่จบจากวิทยาลัยมหาวิทยาลัย Azhar กลับมาเนี่ยหรือมหาวิทยาลัยอื่นๆที่ในตะวันออกกลางเนี่ยมักจะพบว่าการเทียบวุฒิเนี่ยจะมีปัญหาซึ่งขณะนี้เนี่ยรัฐบาลกำลังปรับให้ได้ตามที่ควรจะเป็นอยู่
ولكن المشكلة حاليا اللي هي المعادلة في الشهادة من شهادة الأزهر مع شهادة الجامعات التايلاندية.
ตอนนี้เมื่อท่านลงไปแล้วเนี่ยท่านก็จะพบว่าเห็นมีทหารตำรวจอยู่ค่อนข้างจะเยอะไปที่ไหนก็จะพบ
فحاليا هتلاقي في الجنوب في الجيش والعساكر يعني في الشوارع آه، كل منطقة.
คือทหารที่อยู่เหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าลงไปเพื่อจะไปทำร้ายคนมุสลิมไม่ใช่
هذا الجيوش ولا ولا الشرطة ليس له نظر في يأذي الشعوب التايلاندي المسلمين التايلاند في الجنوب.
เพราะว่าทหารที่ต้องลงไปอยู่ก็เพื่อป้องกัน ป้องกันภัยให้คนประชาชนที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธหรือคริสต์ที่อยู่ในพื้นที่คือป้องกันให้
ولكن للدفاع الضرر للشعوب المسلمين أو البوذيين، سواء المسلمين أو البوذيين أو الديانة الأخرى في الجنوب.
เมื่อท่านลงไปแล้วท่านจะทราบว่าทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยพุทธที่ถูกฆ่าคนมุสลิมก็ถูกฆ่าคือทุกคนถูกฆ่าหมดเพราะนั้นเราก็ต้องเอาทหารลงไปเพื่อจะคุ้มคุ้มภัยให้คนเหล่านี้
كما عرفت الآن أن المقتل ليس بوذيين فقط، المقتول
آه.
ليس مسلم، ليس بوذيين فقط، بل المسلم والأديان الأخرى برضو قتل في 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 حلب.
แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าท่านลงไปแล้วได้ไปคุยกับบรรดาศิษย์เก่าหรือได้ไปคุยกับบรรดาประชาชนที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าหากว่าเขามีปัญหาหรือมีอะไรที่เขาอยากจะให้แก้ไขผมเองเนี่ยก็ยินดีที่จะรับเอาปัญหาเหล่านี้มาแก้
طيب آه بعدما نزلت في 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 الجنوب، ثم في أي استفسارات من من جهة الطلبة الأزهر فهم هو يعني مستعد يسمع ويحل المشكلة.
เนื่องจากว่าความมุ่งหวังของรัฐบาลปัจจุบันนี้แหละครับก็อยากจะให้คนไทยทุกๆศาสนาเนี่ยอยู่ร่วมกันได้เหมือนที่ในกรุงเทพเหมือนที่ในทุกภาคของประเทศไทยตั้งแต่ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคใต้ก็ขอให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติ
لأن الحكومة حاليا في أمل أن يعيش التايلانديين سواء كانوا بوذيين مسلمين أو أي الديانة الأخرى يعيش سعيد.
ขณะนี้เนี่ยรัฐบาลได้จัดตั้งคณะพูดคุยเพื่อสันติภาพเพื่อจะคุยกับพวกที่ก่อเหตุร้ายว่าจะเอายังไงกันถึงจะกลับมาอยู่อย่างสันติเหมือนเดิมได้
فالحكومة تحاول دلوقتي يتكلم في السلم في في الموضوع الجرى في الجنوب حاليا.
โดยที่ประเทศมาเลเซียเองก็รับจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการพูดคุย
والماليزيا مستعد مع الحكومة تايلاند في في هذا المجال.
เอ่อเราก็หวังว่าอีกในอนาคตอีกไม่นานในเวลาข้างหน้าเราก็คงจะได้มาอยู่กันร่วมกันอยู่แบบสันติสุขเหมือนที่เคยอยู่ด้วยกันมาในอดีต
ونأمل نتأمل أن المشروع المشروع هذا هذا هذه المشروعات سوف يتم بالخير.
ผมก็เลยอยากจะขอความกรุณาท่านให้ช่วยได้พูดคุยในนามของรัฐบาลไทยว่าให้ช่วยกันพูดคุยแล้วก็พูดคุยกับบรรดาศิษย์เก่ารวมทั้งพูดคุยกับนักเรียนนักศึกษาที่ไปศึกษาที่ทางในประเทศอียิปต์ด้วยให้เข้าใจวัตถุประสงค์ของรัฐบาลด้วยครับ
ونرجو من فضيلتكم أن يفهموا الأولاد أبناء الأزهر في أمنيات الحكومية الحكومة التايلاندية. يعني الحكومة تريد الخير والسعادة والأمن في منطقة.
ครับขอบคุณมากครับ
وشكرا لكم.
และก็ขอให้ท่านมีความสุขที่มาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยครับ
أرجو أن يكون استمتع بفكرة العيش في الأرض.
ونحن على كل حال على ثقة في جهودكم في إقرار المساواة والعدالة والأمن لكافة أبناء تايلاند دون تفرقة أو تمييز.
เราเชื่อในในการดูแลให้ความเท่าเทียมให้สิทธิในหมู่ประชาชนชาวไทยไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาใด
ونعلم أن أي ضحية أو دماء، أي ضحية تقع فهي من أبناء الوطن التايلاندي، لأن الدم ليس له جنسية.
เออเราทราบดีว่าเลือดที่หลั่งออกมาในเขตพื้นที่นั้นมันไม่ว่าจะมาจากศาสนาใดถือว่าเป็นเลือดที่เราถือว่ามันไม่มีไม่มีเชื้อชาติก็คือเลือดคือความสูญเสีย
والآية في القرآن الكريم: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.